สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยทันธนัทยุทธนศิลป์นะคะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดเกี่ยวกับเห็ดหลินจือทั้งหกสายพันธุ์นะคะ เห็ดหลินจือนะคะมีประวัติการใช้ในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ เป็นระยะเวลานานกว่า สองพัน ปีนะคะ ซึ่งมีการบันทึกครั้งแรกนะคะ ในตำรายาจีนโบราณนะคะ ชื่อว่าเสินหนงเปินฉาวจิงนะคะ ว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีนะคะ ช่วยในการบำรุงร่างกายนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ ช่วยให้มีอายุยืนนะคะ แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ และยังมีการบอกอีกนะคะว่าสมุนไพรเห็ดหลินจือนะคะ สามารถใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานได้ โดยที่ไม่มีผลเสียหรือผลข้างเคียงต่อสุขภาพนะคะ ในโลกของเรานะคะมีเห็ดหลินจือนะคะ ทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน สายพันธุ์นะคะ ใน สามหมื่นแปดพัน สายพันธุ์นะคะ มีทั้งหมด สองพัน สายพันธุ์ที่สามารถรับประทานได้นะคะ ในสายพันธุ์ที่รับประทานได้นะคะ มีทั้งหมด สองร้อย สายพันธุ์ที่มีฤทธิ์แล้วก็มีคุณสมบัติเป็นยานะคะ ใน สองร้อย สายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติเป็นยานะคะ มีทั้งหมด หก สายพันธุ์นะคะ ของเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงนะคะ ที่มีฤทธิ์แล้วก็มีคุณสมบัติทางยามากที่สุดนะคะ จึงมีการนำมาใช้เป็นอาหารเสริมหรือสมุนไพรที่ไว้ ดูแลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพของเรานะคะ ซึ่งได้แก่สายพันธุ์ ยู อี นะคะ สายพันธุ์รูปสมองนะคะ สายพันธุ์รูปหัวใจ สายพันธุ์นกยูงรำแพน สายพันธุ์รูปตับ แล้วก็สายพันธุ์คิมซันนะคะ เรามาดูสรรพคุณของแต่ละสายพันธุ์นะคะ เริ่มจากสายพันธุ์แรกนะคะ สายพันธุ์ ยู อี นะคะ สายพันธุ์ ยู อี นะคะ จะมีสรรพคุณในการบำรุงปอดนะคะ แล้วก็ช่วยในการทำงานของปอดนะคะ ทำให้ระบบหายใจทำงานเป็นปกตินะคะ และยังช่วยส่งเสริมสุขภาพของเรา แล้วก็ช่วยส่งเสริมภูมิต้านทานของเราด้วยนะคะส่วนสายพันธุ์ที่สองนะคะ ก็คือสายพันธุ์รูปสมองนะคะ สายพันธุ์รูปสมองนะคะ มีสรรพคุณในการบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้มีสมาธิมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังส่งเสริมระบบไหลเวียนของโลหิตด้วยนะคะ ส่วนสายพันธุ์ที่สามคือสายพันธุ์รูปหัวใจนะคะ สายพันธุ์รูปหัวใจนะคะ จะช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็ช่วยในระบบไหลเวียนโลหิตนะคะส่วนสายพันธุ์ที่สี่คือสายพันธุ์นกยูงรำแพนนะคะ สายพันธุ์นกยูงรำแพนนะคะ จะมีส่วนช่วยในการบำรุงไตของเรานะคะ ซึ่งไตของเรานะคะจะ มีหน้าที่ในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะคะ ดังนั้นสายพันธุ์ลุงรำแพนนะคะ ก็จะมีสรรพคุณในการขับของเสียออกจากร่างกายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสายพันธุ์ที่ห้านะคะ สายพันธุ์คิมซันนะคะ มีแร่ธาตุเจริเนียมในปริมาณที่สูงมากนะคะ ซึ่งแร่ธาตุเจริเนียมนะคะ มีสรรพคุณในการช่วยต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยต้านเชื้อจุลินชีพที่ก่อให้เกิดโรค อย่างเช่นเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อรานะคะ แล้วก็ยังช่วยต้านการอักเสบด้วยนะคะ ส่วนสายพันธุ์สุดท้ายนะคะ คือสายพันธุ์รูปตับนะคะ สายพันธุ์รูปตับนะคะ จะมีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงตับนะคะ แล้วก็ช่วยขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสรรพคุณโดยย่อของแต่ละสายพันธุ์นะคะ ที่ปัจจุบันนะคะ นิยมนำมาใช้เป็นอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรในการดูแลสุขภาพมากที่สุดนะคะ